ธนบัตรแบบนี้คือชำรุดขายไม่ได้นะคะธนบัตรเก่า ขายไม่ได้ไม่รับซื้อค่ะ ไม่รับซื้อนะคะ เก่าขาดแล้วเคลือบ เนี่ยธนบัตรเคลือบพวกนี้นะคะ ไม่รับซื้อ แต่ด้วยความที่ เขาตั้งใจมาหาป้านาถนะคะ ที่ตลาดไท FC เขาตั้งใจมาเขามีความตั้งใจ ป้านาถก็รับแลกไว้ป้านาถก็บอกว่าช่วยได้ด้วยการรับแลกเท่านั้นเนี่ยเอาไปเข้าธนาคารก็ไม่ได้นะคะ เนี่ยแบบนี้เข้าธนาคารไม่ได้ค่ะ ธนาคารไม่ได้รับนะคะ แบบนี้ค่ะ ป้านาถก็คือก็ต้องรับเป็นภาระเอาไว้อะค่ะป้านาถไว้แถมบางคนก็ต้องเลือกนะ แถมไปบางคนก็แบบเอาของชำรุดให้เขาบางคนเขาก็ถือนะ ของขาดของชำรุดเขาก็ไม่รับนะเขาเป็นการดูถูกกันอีก ก็ลำบากนะ ป้านาถบอกเลยว่า ธนบัตรเคลือบไม่รับ ธนบัตรชำรุดไม่รับนะคะ อันนี้คือมาทำคลิปชี้แจง เนี่ยมายกตัวอย่างให้ดูว่าคือแบบไหนที่รับแบบไหนที่ไม่รับแบบพวกนี้นะคะ กลุ่มนี้คือไม่รับ อันนี้ก็ยังไม่เป็นราคา อันนี้ปกติค่ะ แต่ผ่านใช้ไม่เป็นราคาไม่มีราคาบวกนะคะ ถ้าอย่างเงี้ยค่ะชำรุดมากเลยเห็นไหมคะชำรุดขาดด้วยแล้วก็เปื่อยด้วยนะคะ ไม่รับแน่นอน ขายไม่ได้ค่ะ อะไรที่ขายไม่ได้จะไม่รับซื้อ เนี่ยนะคะ เขาบอกว่าก็เห็นว่ารับซื้อธนบัตรเก่า ใช่รับซื้อนะคะ แบงก์เก่าเหรียญเก่าธนบัตรเก่า แต่ไม่ใช่ว่าเก่าสภาพเก่าเปื่อยแบบนี้นะคะ เก่าเปื่อยแบบนี้ไม่ได้รับค่ะ รับที่สภาพที่แบบว่าใช้ได้นำไปขายต่อได้นะคะ เป็นธนบัตรที่ สภาพค่อนข้างจะดีอ่ะพอที่จะนักสะสมที่จะพอเอาไปเก็บ แบบนี้ให้เขาให้ใครเก็บเขาไม่เก็บ ถ้าให้กันเฉยๆเนี่ยอาจจะได้ฉันให้เอาไปไว้ดูเล่นนะอะไรเงี้ยประมาณนั้นไปเป็นที่ระลึกนะอาจจะได้ แต่ถ้าขายเนี่ยไม่ได้แน่นอนค่ะ แล้วคนขายก็คงไม่กล้าขายด้วยนะคะ คนซื้อก็ไม่มีใครซื้อ เพราะว่าตอนนี้มีที่เลือกเยอะมากค่ะ ดีๆสวยๆนะคะคนเอาออกมาเทขายเยอะมากนะคะ ตอนนี้ของสะสมล้นตลาดค่ะ ราคาจึงไม่สูง เพราะของคนส่วนมากเลยนำออกมาขาย จากที่เป็นลูกค้าป้านาถนะคะเมื่อก่อนนะคะเขาเป็นลูกค้าป้านาถทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นคนที่เคยซื้อของไปจากป้านาถนะ ตอนนี้เขาก็ เป็นลูกค้าเหมือนกันแต่เป็นลูกค้านำมาขายค่ะ จากคนที่เคยซื้อไปตอนนี้นำกลับมาขายนะคะ คิดดูแล้วจะขายใคร จากคนเคยซื้อเขาก็เอานำมาขายแล้วอะแล้วจะไปหาคนซื้อได้ที่ไหนใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ ความ ลำบากของ พวกเราตรงนี้แหละ พ่อค้าแม่ค้า จากเคยขายเข้าไปเขาเอามาขายกลับ บางคนขายต่ำกว่าราคาทุนที่ซื้อไปเขาก็ขายนะคะ เพราะว่าราคาป้านาถรับซื้อแล้วอีกอย่างหนึ่งราคาตอนนี้ราคาเขาลด ราคาลดเยอะค่ะนะคะ สินค้าของสะสมทุกอย่างตอนนี้ราคาต่ำกว่าช่วงเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วนะคะทุก